ส่วนข่าวนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามข่าวตำรวจฮีโร่กันบ้างนะคะซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีชีวิตนะคะที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอุทัยธานีค่ะเขาได้มีการแสดงสปิริตและก็ความรวดเร็วในการตัดสินใจนะคะเมื่อพบผู้ป่วยรายหนึ่งค่ะเกิดอาการนะคะหมดสติกระทันหันค่ะระหว่างที่ใช้รถกระบะใช้การจราจรอยู่ซึ่งตำรวจนายนี้อยู่ด้วยนะคะจึงเปิดไฟนำขบวนฝ่าการจราจรที่ติดขัดค่ะแล้วก็ส่งผู้ป่วยหมดสติรายนี้ถึงมือหมอได้อย่างปลอดภัยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพขณะที่รถตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีนะคะขับนำรถกระบะที่มีผู้ป่วยหมดสติอยู่ในท้ายกระบะค่ะมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลและสาเหตุที่ตำรวจต้องนำนะคะก็คือรถที่มีผู้ป่วยไม่ใช่รถพยาบาลนั่นเองค่ะยิ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงตอนเย็นบริเวณสี่แยกไฟแดงด้วยหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีเป็นเวลาที่การสัญจรนั้นติดขัดมากๆผู้ป่วยเนี่ยอาจไปถึงโรงพยาบาลช้าตำรวจจึงตัดสินใจค่ะเปิดสัญญาณไซเรนแล้วก็เป็นรถนำให้เลยในเหตุการณ์นั้นนะคะก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่นำส่งถึงโรงพยาบาลค่ะสุดท้ายนะคะก็สามารถพาผู้ป่วยซึ่งเป็นหญิงนะคะอายุ สี่สิบ ปีไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะแล้วก็ถึงมือทีมแพทย์ได้ทันเวลาพอดิบพอดีเลยซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่พบเห็นรวมไปถึงญาติของหญิงคนนี้ด้วยนะคะที่ชื่นชมและก็ขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะโดยตำรวจที่ขับรถกระบะนายนี้นะคะก็คือพันตำรวจโทสามารถสุคงซึ่งท่านเป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีค่ะท่านก็เล่าว่าขณะออกตรวจพื้นที่มาถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีพบรถกระบะมีผู้ป่วยหมดสติอยู่ท้ายรถแต่ว่าการจราจรนั้นติดขัดมากๆจึงเห็นความเร่งด่วนค่ะตัดสินใจเปิดไฟนำผู้ป่วยฝ่ารถติดซึ่งระยะทางจากไฟแดงไปถึงโรงพยาบาลนะคะก็ประมาณเกือบสามกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะก็สุดท้ายส่งถึงมือคุณหมอปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ปรบมือนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้นะคะเป็นรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองอุทัยธานีพันตำรวจโทสามารถสุคงนะคะตัดสินใจได้อย่างแบบ รวดเร็วจริงๆเพราะว่าวินาทีชีวิตเนี่ยบางทีมันรอไม่ได้แล้วผู้ป่วยเองก็อยู่ด้านท้ายรถกระบะนะคะนอนรอเพื่อให้เจ้าหน้าที่คือให้
ค่ะ อืม
หมอพยาบาลเนี่ยช่วยชีวิตของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุดเนี่ยคือสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะที่รถติด
อืม ใช่
ต่างจังหวัดเองก็รถติดด้วย
<chuckles>
และช่วงเวลาแบบเนี้ยเร่งรีบแบบเนี้ยโอ้โหรถเยอะจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีมากๆเลยค่ะที่ผู้ป่วยรายนี้ถึงมือคุณหมอ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ